สวัสดีครับ
ค่ะ
พรหมสาขา ณ สกลนคร
ค่ะ เดิมค่ะ เพราะปกตินั้นจะเป็น คุณพ่อชื่อว่านายอาคม พรหมสาขา
อืม
ณ สกลนครนะคะ
ครับ
คุณย่าอุดร พรหมสาขา ณ สกลนครนะคะ คุณปู่ขาน
อ๋อ
คุณปู่ขานนะคะ
ครับ
จะเป็นพี่ชายคนแรกเลย ในตระกูลในในในที่ที่อยู่ด้วยกันสี่ห้าคนนะคะ ขานวานบานบุญ อันนี้เป็นสายของคุณปู่นะคะ
ครับ
แต่คุณย่าอุดรนี่จะเป็นลูกของพระอนุบาลสกลเขตค่ะนะคะ
อืม โอ้ครับ
คุณย่านะคะ
แล้วมีพี่น้องอยู่ครับ
ดิฉันเหรอคะหรือใครคะ
ครับ ครับ คุณยายมีน้องอยู่
ค่ะ ก็แปดคนค่ะ
อืม
นะคะ วรรณเลิศ มัลลิกา อัศวิน อัศนี อัญชลี ปาฏิหาริย์ พิสดาร แล้วก็ปณินาถค่ะ
โอ้ปีนี้ปีนี้คุณยายอายุเท่าไหร่ครับปีนี้
เจ็ดสิบแปดยุ
โอ้ยความจำยังดีอยู่เลยอะ
เกือบเจ็ดสิบเก้าแล้วค่ะ
เก่งมากเลยครับ
ค่ะ เจ็ดสิบเก้าแล้วเกิดปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดค่ะ
ก็ถือว่าเป็นจะเป็นสายใกล้ๆนะใกล้ๆต้นตระกูลอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็ใกล้อยู่ค่ะ เพราะว่าถ้าจะพูดก็คุณทวดนะคะ
ครับ
พระอนุบาลสกลเขตนะจะเป็นคุณทวดค่ะ
อืม
ฮะ
แล้วบ้านบ้านปกติบ้านเดิมบ้านเกิดอยู่ที่ไหนครับ
บ้านแท้ๆจะอยู่ข้างโรงหนังศรีนครนะคะ
ในสมัยนั้น
ค่ะ ที่ไฟยังไม่ไหม้นะคะ
อ๋อเอาที่ไฟไหม้
ค่ะ พอไฟไหม้แล้วก็เลยต้องย้ายมาอยู่ที่คุ้มวัดสะพาน
อ๋อ อื
ที่บ้านคุณพ่อทุกวันนี้
ม อืม
พอดิฉันแต่งงานก็ไปสร้างบ้านใหม่อีก
มีมีลูก
ค่ะ มีลูกสามคนค่ะ
กี่ มีกี่มีใครบ้างครับ
ค่ะ มีลูกสามคน มีนางสาวจินตวี อุปพงศ์นะคะ
อืม
เพราะว่าดิฉันสมรสกับนายพนมอุปพงศ์นะคะ
อ๋อครับ
คุ้มวัดแจ้ง <laughs> ชาวคุ้มวัดแจ้ง
<laughs>
ก็ชาวคุ้ม ใกล้ๆกันนะกับกับโรงหนังศรีนครก็
ครับ
แล้วก็ พูดถึงไหนแล้วเมื่อกี้
ลูกสาวคนคนที่หนึ่ง
<laughs> ลูกสาวคนที่หนึ่งเนาะจินตวีอุปพงศ์แล้วก็ นายโอฬารอุปพงศ์แล้วก็นายอุโคตอุปพงศ์ค่ะ มีลูกสามคนค่ะ
อืม อันนี้เพิ่งผ่านปีใหม่ไทยปีใหม่ สากลมา
ค่ะ
ลบให้ให้คุณยายอวยพรพี่น้องของสาขาครับนี่เอา
อ๋อ
ภาษาลาวได้ไหมเอาลาวเลย
ค่ะ เมื่อเฮาก็เป็นคนย้อเนาะ ไม่ ว่าลาวบ่เป็น <laughs> ไม่เหมือนกาฬสินธุ์สารคามอุดรขอนแก่นอะไรพวกนั้น
อ่า
จะว่าย่อ คือกันกับ ไทย จะมีนครพนมมุกดาหารค่ะ
อืม
ที่ว่าพูดสำเนียงนี้เรียกว่าไทยย้อ
อ่า อ่า
มาจากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงนะคะพวกเรา
อืม ครับอ๋อ
ท้าวหาดมีท้าวง่นคำซึ่งเป็นเจ้าเมืองมาลำแบ่งข้ามมาอยู่ทางฝั่งนี้ก็มาเป็นต้นตระกูลพรหมสาขานะคะ
ครับ
สกลนคร
อวยพรต่อครับอวยพรขออวยพรอวยพรต่ออวยพรนะ
<laughs> อ๋อ อวยพรนะคะขอให้พี่น้อง ชาวสกลนครนะคะไม่ว่าจะเป็นสกุลไหนก็ตามนะคะเพราะว่าพรหมสาขานี่ก็ยังไม่รู้จักกันทุกคนเลยเยอะมากๆเลยอุปพงศ์ก็เหมือนกันนะคะมาคุยกันก็ ต้องสืบสาวเราเรื่องว่าเป็นลูกใครหลานใครถึงจะรู้เรื่องนะคะจึงขออวยพรให้ทุกๆท่านมีความสุขความเจริญ ประกอบด้วยอายุวรรณะสุขภาละนะคะมีความสุขทั้งกายทั้งใจ และก็อยู่เป็น ที่พึ่งให้ลูกหลานของพวกเราไปนานๆนะคะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อ่าสวัสดีครับอ่าผมสาขาสกลนคร
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ คุณแม่คุณแม่คุณยายค่ะ
อ่า
คุณแม่ของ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 อานะคะ เป็นอาตอนเนี้ย คุณแม่ของอานามสกุลพรหมสาขา ณ สกลนคร
อืม
ของเรามาสายหนึ่งมาสายหนึ่งเลยค่ะ
อันหนึ่ง โอ้
ค่ะแล้วตอนนี้ก็อ่าคือพี่ว่า
เดี๋ยวคุณแนะนำตัวเองก่อนอ่าเผื่อญาติญาติได้เห็นได้รู้จัก
ไหนคะ ยะ
ชื่อคุณอาก่อน
ชื่อคุณอาเหรอคะชื่อพัชรานามสกุลคุณแม่นะพรหมสาขา
อ่า
ณ สกลนคร แต่คุณพ่อนามสกุลคำเมือง
โอ
ซึ่งก็เป็นตระกู้ลใหญ่อยู่ที่สกลนครเหมือนกันนะคะ แล้วบังเอิญมาแต่งงานกับนามสกุลบุญยรม
อืม อ๋อ
ลูกชายของอาจารย์ประสิทธิ์บุญยรมผู้ผู้ก่อตั้งมวยโบราณที่สกลนคร
อ๋อใช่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 
เป็นอาจารย์สอนค่ะ ค่ะอาจารย์ประสิทธิ์บุญยรม
อืม เราเรามาสายสายหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
มาสายหนึ่ง แล้วตอนนี้ก็อ่าพี่วัฒนาเนี่ย เมื่อตอนเด็กๆอ่ะจะไปที่บ้านประจำเลยนะคะ
ที่ตรงไหนครับ
ที่อ่ายมราช
โคลิเซียม
ค่ะโคลิเซียมตรงโรงหนังโคลิเซียม
อ่า
แล้วก็อ่าไปทานข้าวไปอะไรกันที่นั่นคือที่บ้านจะมีตีแบดกันทุกวัน คุณพ่อคุณพ่อของอาเนี่ยทำงานศุลกากรอยู่ดอนเมือง
อืม อืม ครับ
เพื่อนๆก็จะเป็นสจ๊วตเป็นกัปตันเป็นอะไรก็จะมาทานข้าวกันที่นี่มีแอร์โฮสเตสพวกนี้พี่วัฒนาก็จะร่าเริงมากมาที่นี่ เกือบทุกวันค่ะที่มาทานข้าวที่บ้าน
นั่นแหละ
เพราะว่าคนสกลนครบ้านเรายินดีต้อนรับอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
อ่า
ค่ะเพราะบ้านเราหลังเบิ่มเลยใครมาก็ได้กิน เราจะหุงข้าวหม้อใหญ่ๆไว้ไว้ให้ญาติพี่น้อง
คุณเรา ผมว่าพูดพูด ว่าเราดีกว่าอ่า
เว้าลาวเอาเว้าลาวเอออยู่ในเฮือนก็สิหุงข้าวหม้อใหญ่ๆไว้ มีแกงหน่อไม้มีหยังกะ
อ่า
คือนักบินหั้นนะเพิ่นบินไปเมืองอุบลแหน่ไปไสแหน่เพิ่นก็ไปซื้อหน่อไม้มาซื้ออันเฮ็ดมาซื้ออันพี่สังก็อัน
อืม
อันเฮ็ดกระด้างพวกนี้แหละให้เฮามาเฮ็ดแกงหน่อไม้เฮ็ดอันแกงขี้เหล็กเฮ็ดหยังให้พี่น้องกิน คนที่มาเฮียนอยู่เมืองเมืองกรุงเทพนี่คนเมืองสกลนี่
ต้องไปที่บ้านนี้
ต้องมาที่บ้านหลังนี้ไม่มีใครจะไม่รู้จักบ้านหลังนี้ บ้านคุณชัยนรงค์คำเมือง
นี่
ค่ะ แล้วก็เป็นเสรีไทยร่วมกับนายแปลงคำเมืองพี่ชาย
อื
ค่ะ
ม
เป็นเสรีไทยด้วยค่ะ
นี่ เพิ่งผ่านปีใหม่มาอวยพรชาวพรหมสาขาหน่อยครับอ่า
อ๋อขออวยพรนะคะ
เอาเอาลาวเอาลาวเอาลาว
อ่ะอันขออวยพรเด้อค่ะเด้อ อันขอให้พี่น้องป้องปายพวกพรหมสขา มีความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็หักแพงแบ่งปันกันเด้อค่ะในใดถ้ามีโอกาสว่างๆก็มายามเมืองสกลนคร พวกเรายินดีต้อนรับค่ะ
ขอบคุณครับ เอาละครับเออได้ข่าวว่าสนิทกับป๋ามาก
สนิทมากค่ะ สนิทมากเลย เวลาไปไหนนี่แกจะกระเตงกระเตงเราไปตลอด <laughs> มาถึงปั๊บแกจะเรียกยายแหววยายแหววมานี่ แล้วแกก็จะพาไปนู่นไปนี่ไปนั่น ซึ่งแถวๆนั้นจะมีแต่คนจีนนะ เป็นตลาดประแจจีนตรงนั้นน่ะ
อ่า
ตลาดประแจจีน แล้วเราก็จะมีอาหารจีน อาหารแขก แขกจริงๆเลยนะ แขกอินเดียเนี่ย เราก็จะได้ทานอะไรที่อร่อยๆอยู่ในซอยนั้น ใครอยากทานอะไรได้เลยที่บ้านมีทุกอย่าง ผลไม้มาจากต่างประเทศ แอปเปิล องุ่นลิ้นจี่ ได้ทานกันหมดทุกคนนะญาติพี่น้อง
แล้วตอนนี้ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเขาเขาเวนคืนที่ตรงนั้นเป็นที่ทรัพย์สิน
อืม
เขาเวนคืนเป็นเป็นเป็นบ้านที่ติดกับบ้านน้อยกมลวาทินนะคะ ค่ะเขาเขาเขาเอ่อเวนคืนไปแล้วก็ไปสร้างโรงหนังโคลิเซียม
อืม อ๋อ
มันเป็นที่ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
เราก็เลยแยกย้ายกันต่างคนต่างแยกย้ายค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองนะครับแนะนำตัวเองหน่อยนี
ค่ะ
่
ดิฉันนางอมราวดีพรหมสาขา ณ สกลนคร หรือเอี้ยงนะคะ อยู่ที่สกลนครเป็นลูกของคุณแม่รอดทอง คุณพ่อเอี่ยม รัตนพันธ์ อ่า แล้วก็เป็นหลานของคุณตาหลวงพิจารณ์อักษร เสพรหมสาขา ณ สกลนคร แล้วก็เป็นเหลนของพญาประจันตประเทศธานี หรือโง่นคำพรหมสาขา ณ สกลนครนะคะ ตัวดิฉันเองแต่งงานกับนายถนอมสมผลมีบุตรสองคนนะคะ คือศิลภพกับนภัสสมผลค่ะ แล้วก็ตอนนี้นภัสแต่งงานแล้วกับปพิชยา แล้วก็มีลูกหนึ่งคน คือเด็กชายณัชธรค่ะ ค่ะ
บ้านบ้านเดิมอยู่ไหนครับบ้านเดิม
บ้านเดิมอยู่บ้านเลขที่ ห้าเจ็ดเก้าทับหนึ่ง ถนนกำจัดภัย อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครค่ะ
มันก็ตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมฮะเกิดที่นั่นเลย
ใช่ค่ะเกิดที่นี่เลยค่ะ
ชีวิตตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ตอนนั้นก็อยู่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ อยู่บ้านของคุณตา
อืม
ค่ะแล้วก็มีพี่น้อง เพราะว่าคุณแม่นี่มีมีญาติพี่น้องเก้าคน
โอ้
มีพี่น้องร่วมกันเก้าคน
โห
ค่ะ แล้วแล้วแต่คุณแม่นี่จะอยู่กับน้าทูลน้าทูลจิตคติพจน์นอกนั้นก็ไปอยู่กรุงเทพบ้าง ไปอยู่ต่างจังหวัดบ้างค่ะ เราก็จะเจอกันตอนที่มีงาน
อืม
อ่าอ่า
อันนี้ผ่านผ่านปีใหม่ไทยปีใหม่สากลมาแล้ว อวยพรให้ ลูกหลานพรหมสาขาเลยครับ
อ๋อค่ะขอสวัสดีญาติพี่น้องสายตระกูลพรหมสาขา ณ สกลนครทุกๆท่านนะคะ ในวาระดีถีปีใหม่ของไทยนะคะ ช่วงเดือนเมษายนก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่อยู่ในสากลโลกนี้โดยเฉพาะที่จังหวัดสกลนครนะคะมีองค์พระธาตุเชิงชุมและหลวงพ่อพระองค์สององค์แสนตลอดถึงเกจิอาจารย์ เช่นหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่มั่นหลวงปู่เทศนะคะจงปกปักรักษาคุ้มครองให้ท่านและครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดปีและตลอดไปนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เอาละครับในนี้มีใครพรหมสาขาบ้างครับเนี่ย
ทั้งหมดเลย
หมดเลยฮะ
ทั้งหมดเลยค่ะ
ผมเป็นพรหมสาขาทุกคนเลยครับ
ใช่ค่ะ
เริ่มจาก
แต่แต่งงานแล้วเปลี่ยนนามสกุล
ไม่เป็นไรชื่อครับชื่อชื่อ
ชื่อพัชราค่ะแต่งงานแล้วเปลี่ยนเป็นนามสกุลบุญญารมค่ะ
ชวีวันพรหมสาขาแล้วเปลี่ยนเป็นชวีวันพัฒนิบูลย์
อ่า
รัตวันพรหมสาขาแล้วเปลี่ยนเป็นจักรก้านตรง
โอ้
คณิธาอ้อยค่ะมาในนามตระกูลเขยค่ะฝ่ายเขยค่ะ ฝ่ายเขยพรหมสาขาค่ะ
นามสกุลอะไรครับ
นามสกุลอะไรคะ
นามสกุลเดิมนะคะ
เคยเคย
เคยพรหมสาขาค่ะ
อ๋อนามสกุลเดิมของ
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นใช้นามสกุลอะไรคุณน่ะ
อ๋อ
นามสกุลอะไร
อ่า
นามสกุลเดิมก่อน
ปู่ปู่ย่าตายายเป็นเขยญาติทางเป็นเขยค่ะไม่ใช่พรหมสาขาโดยตรงกับเป็นเครือญาติค่ะ
โอเคครับ
อันนี้เป็นสะใภ้นะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สะใภ้ผมสาขาครับ
ค่ะ
คนนี้รู้แล้ว
อันนี้ลูกหลานค่ะวัฒนพรพรหมสาขาณสกลนครค่ะ
คุณพ่อชื่อ
คุณพ่อชื่อวีรพงษ์พรหมสาขาณสกลนครค่ะ
โอ้นี่ผมสาขาล้วนๆนะครับ
ค่ะ
ถึงว่าจะมาจากเครือญาติก็ถือว่าเป็นผมสาขานะ
เป็นญาติกัน
ดูชุดแต่ละชุดโอ้โหดูชุดนี้ โอ้โหจะมาเซอร์ไพรส์นะ
ทำทำเพื่อนน้องดาวโดยเฉพาะนะคะเนี่ย
อย่าบอกอายุนะคะ
รวมกันไหมคะอายุรวมกันไหมคะในนี้ เจ็ดสิบอัพค่ะ
โอ้ยรวมกันประมาณ ร้อยร้อยยี่สิบเอง ครับ ผมสาขาเราไม่มีแผ่วครับไม่มีแผ่วไม่ยอมไม่ยอมแพ้ใคร
พรหมสาขานี่เลือดศิลปินนะคะ
ใช่ใช่
ยังไงยังไงก็อยู่ในสายเลือดค่ะ
ใช่ครับนี่
ร้องรำทำเพลงบอกได้เลยนะคะ
ทำอะไรทำได้หมด ขอแต่ดนตรีขึ้นค่ะพร้อมเสมอค่ะ สู้ตายนะคะ
โอ้ยจะกลับวันไหนคะจะกลับวันไหนคะ
ประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดครับ
พรุ่งนี้เชิญที่สาบางทองสิช่วงบ่าย
ผมปิดทองอยู่ครับ
มวยโบราณ
ผมปิดทองอยู่วัด โพชัย นี่เค้กมันเกิดด้วยนี่
สาขาค่ะ
อ่ะผมสาขาเหมือนกันใช่ไหมครับ
เป็นปลัดจังหวัด
ใช่ค่ะ
เป็นปลัดอำเภอนะคะเนี่ย
ลูกปลัดบรรยาย
นี่
บ้านอยู่คุมวัดโพชัยค่ะ
นี่พรุ่งนี้ผมอยู่วัดโพชัยครับ
ใช่ใช่นี่คุ้มวัดโพชัย
ผมไปปิดทองวัดโพชัยพรุ่งนี้ ว่างๆเชิญ พระพระฝาแฝดพรุ่งนี้ครับ วันนี้ปิดไม่เสร็จปิดไปแล้วครับ
ตอนบ่ายชมรมมวยโบราณเขาจะมี
เก้าโมงเช้าเก้าโมงเช้า
ไอ้นั่นกันค่ะ
อืม
เป็นฉลองเลยค่ะมาเยอะมาเยอะ
โอ้ยมาเยอะ
เดนเซอร์
พรุ่งนี้เก้าโมงใช่ไหมคะ
ถึงห้าโมงเย็นครับ ถึงห้าโมงเย็นเลย เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
มาเยอะกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทั้งทางนี้ก็เป็นเครือญาติมาจากฝั่งลาวใช่ไหมใช่ไหมครับอ่านั่นตัวเองนั่นตัวเองไหนนั่นตัวเองไหนชื่อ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 
ชื่ออะไรคะ เมืองค่ะ
ชื่อเมืองมาจากมาจาก
มาจากนครหลวงเวียงจันทร์ค่ะ
นี่ก็เป็นหนึ่งในสาขานะ
ปกติอยู่อยู่เยอรมันนะคะเนี่ยย้ายย้ายไปอยู่เวียงจันทร์ไม่กี่ปีแล้วนี่ค่ะ
คือหมายความว่าตระกูลเนี้ยพอย้ายมาเมืองไทยก็เป็นพรหมสาขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่เดิมนี่คือนามสกุลอะไรครับ เดิม
เดิมเลยคะนามสกุลเลยคะแก้วดวงดีค่ะ
แก้วดวงดี
แล้วตอนนี้สามีนามสกุลอะไรคะ
สามีนามสกุลโคชวิชค่ะ
เป็นชาวเยอรมัน
โอ้ Guten Guten Tag Guten Tag
Guten Tag
Guten Tag
Guten Abend
Guten Abend อ่า Guten Abend Guten Abend จะมีการเซอร์ไพรส์ครับจะมีการเซอร์ไพรส์กัน อันนี้อันนี้พรหมสาขาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ่าแนะนำตัวเองหน่อยครับ
หนูเอ่อชื่อนภัสจันทร์มาเมนค่ะ เป็นลูกสาวของคุณแม่ดาราวัน
คุณอาคุณอาผมต้องเรียกคุณอา
อ่า ได้ค่ะ
อ่า คนนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
ค่ะ
เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนเหมือนกันใช่ไหมครับแต่ก็ก็อยู่พรหมสาขาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
น่าจะเป็นสมาชิกแล้ว
สมาชิกพรหมสาขาเลย อ่า
นั่นต่อต่อแสนเลย
อันนี้พรหมสาขาหรือเปล่าครับหรือเป็น
ครอบครัวนี้ครับ
อ๋อเป็นเป็นญาติเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
ครับ
เป็นแก๊งเพื่อน
มันยังไม่ให้เข้า
อุ้ยมีตั้งหลายเค้ก
เพิ่นเพิ่นจะปิดหลังเดี๋ยวเพิ่นไปข้างหน้า เอาไปเป็นหางเครื่องสามีได้ไหม เอาเลยเด้อเอาเลยเด้อสุดที่คนเลยเด้อสุดที่คนเลยเด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
อ๋อ ชื่อ ดารวันมาเม่นนะคะ นามสกุลเดิมพรหมสาขา ณ สกลนครค่ะ คุณพ่อชื่อคุณศาสตร์พรหมสาขา ณ สกลนคร อดีตนายกเทศมนตรีเมืองสกลนคร เอ่อแล้วก็คุณแม่ชื่อคุณวัชรีพรหมสาขา ณ สกลนครค่ะเอ่อมีคุณปู่ชื่อพระอนุบาลสกลเขตค่ะ ซึ่งเป็นน้องชายพระยาประจันประเทศธานีค่ะ
อืมคือคุณพ่อคุณแม่คนเดียวกันเลย
ค่ะส่วนคุณแม่ก็คือเป็นลูกของคุณตาหลวงศรีหลวงศรีนครานุรักษ์ อดีต อดีตเอ่อผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
อืม
ซึ่งเป็นลูกพระอนุบาลสกลเขตเหมือนกันค่ะ
อืม
ค่ะ
อันนี้ สมรสกับอ่า
สมรสกับ
เป็นเป็นเป็นสะใภ้
อ่าไม่ค่ะ เอาชื่อสามีเลยดีกว่า
อ่า
อ่าสามีชื่อณปัจจุบันนะคะพลตำรวจเอกปัญญามาเม่นค่ะ
ครับ แล้วก็มีลูก
อดีต
อ่า
อ่าอดีตเจรตำรวจแห่งชาติปัจจุบัน
อืม
เอ่อคือเอ่อปัจจุบันเป็นกรรมการข้าราชการรัฐสภาค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีมี
มีลูกมีเอ่อธิดาสองคน คนโตคือนางสาวกันการมาเม่น คนที่สองชื่อนางสาวณภจันทร์มาเม่นค่ะ
ครับ แล้วก็
ค่ะ
โดยเชื้อสายเครือญาตินี่ พรหมสาขาที่เจอเยอะไหมครับ
ปกติใช่ไหมคะ ซึ่งในสมัยตอนที่พี่ฉิงยังมีชีวิตอยู่พลเอกจตุริศพรหมสาขา ณ สกลนครมีชีวิตอยู่ ท่านได้มาสกลนครทุกปี เพื่อจะจัดงานรวมญาติและทำบุญหาบรรพบุรุษที่วัดเหนือ คณะของท่านก็จะนำโดยพลเอกจตุริศพรหมสาขานคร พรหมสาขา ณ สกลนคร แล้วก็ท่านอาจารย์วัฒนาพรหมสาขา ณ สกลนครนะคะ แล้วก็ท่านอื่นๆค่ะ ค่ะ เป็นเวลาทั้งหมด สิบแปด ปีที่ท่านได้มาค่ะติดต่อกันตั้งแต่ปี สี่สองอะค่ะ สี่เอ็ด สี่สอง ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ได้ได้เอ่อรับเอ่ออะไรนะ ได้ทำงานร่วมกับท่านเวลาท่านมาสกลนครค่ะ แล้วก็ผลงานหลักๆที่ท่านทำให้กับชาวสกลนคร หรือว่าตระกูลพรหมสาขา พรหมสาขา ณ สกลนครก็คือท่านได้นำเอ่ออนุสาวรีย์เจ้าคุณจันทร์ ซึ่งแต่ก่อนอยู่วัดแจ้งแสงอรุณใช่ไหมคะ แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ประตูเมืองค่ะ
แต่ว่าตอนย้ายนี่
ก็อยู่ก็ทำงานร่วมท่าน
ตอนที่ย้ายนี่ยากมากนะหลวงพ่อเล่าว่า
ก็ค่ะก็ท่าน
ตอนจะย้ายมาท่านไม่ยอมมาอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนั้น แต่ก็ทำทุกอย่างตามขั้นตอนนำโดยพลเอกจตุริศนะคะ
ครับอันนี้ผ่านปีใหม่ไทยมาไม่นานนี้
ค่ะ
อยากจะขอเป็นตัวแทนอวยพรลูกหลานชาวสกลนครไอ้ชาวพรหมสาขา
ค่ะ ค่ะเอ่อปกติก็ปกติก็อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ ก็จะมาสกลบ้างเป็นบางครั้ง อ่าประมาณ สามสี่ เดือนก็มาที่สกลนคร เพราะก็ยังมีลูกน้องหรือมีธุรกิจอยู่ที่นี่ด้วยค่ะ ก็ อ่าในโอกาสวันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทย ก็ขออวยพรให้ญาติพี่น้องตระกูลพรหมสาขา ณ สกลนครมีความสุขความเจริญ ประสงค์สิ่งใดขอให้ สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
วันนี้วันเกิดด้วย
ใช่ค่ะ
ตอนวันเกิดครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า
เบื้องฟ้านางใส่ลายเบื้องซ้ายนางเป็นแถว โย พอควันไม้จันเปิดแป้วควันมาแล้วมาสู่ที่กลม อ้าว เอา Happy birthday บอกแบบนี้
ไปไปปิดไฟให้หน่อย
ปิดไฟให้หน่อย
สวิตช์ไม่มีหลายจุดเลย
อ่ะได้พี่ตุ๊กก็ยังได้เลยเห็นไหม ไปบอก